ปรึกษาอาจารย์ว่าลูกบุพก,กาลีที่เสียชีวิตไปแล้วอ่ะติดไว้ในบ้านหรือยังไงดีครับอืมประมาณนี้ครับได้หมดเลยแล้วแต่คือเราจะเอารูปภาพคนตายเนี่ยไว้ตรงไหนก็ได้ไม่ได้ผิดอะไรเลยมันมีไว้เพื่อระลึกนึกถึงบุพการีเราแค่นั้นเอง เรามีใจศรัทธาจะวางตรงไหนเพราะเขาเป็นพ่อเป็นแม่เราจะอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ผิดอะไรไม่ได้มีกฎเกณฑ์อะไรเลยมันไปตั้งกฎตั้งเกณฑ์กันเองหมอดูล่างทรงเนี่ยวงจุ้ยสินแสอะไรต่างกันนะเนี่ยเข้าไปตั้งหลักชอบไปตั้งหลักกันว่าต้องทําแบบนั้นต้องทําแบบนี้ต้องวางจุดนั้นต้องวางจุดนี้เดินเข้าประตูบ้านมาห้ามเจอรูปคนตายถ้าเจอรูปคนตายเนี่ยปานซี่มันจะไม่ดีมันจะกระทบกับคนในบ้านไปหมดสุขภาพร่างกายคนในบ้านจะไม่แข็งแรงเราสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงได้เกิดจากอะไร เกิดจากการพักผ่อนไม่เพียงพอเกิดจากอาหารการกินที่กินมาไม่ดีพอมันจะป่วยเกี่ยวกับลูกคนตายได้ไงไม่ได้เกี่ยวข้องเลยมันต้องมีเหตุปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยลอยดังนั้นถ้าลูกคนตายตั้งผิดที่แล้วบอกเขาป่วยแสดงว่าเขาไม่ได้มีเหตุผลพอทุกอย่างเกิดขึ้นต้องมีเหตุและผลของมันลูกศิษย์อาจารย์คนหนึ่งเนี่ยเคยกินเจมาสิบห้าปีเต็มขอเมาส์มันหน่อยนะมันเป็นผู้เลียหาหมอเสงแล้วก็มันกินเจมาสิบห้าปีชื่อคุณน้อง แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันไปตรวจโรงพยาบาลแล้วไปเจอนิ้วไปเจอนิ้วมันมันยังไม่ปวดท้องนะไปเจอนิ้วแต่ยังไม่ได้ทําการผ่าตัดกลับมาบ้านแค่สองวันเตรียมตัวจะผ่าตัดแต่กลับมาสองวันต้องไปผ่าตัดกระทันหันเพราะว่าเกิดอาการปวดท้องซาวไปอะไรมาว่าต้องถัดก็ไปตัดข้างในก็ตัดผ่าตัดเล็กแผลไม่ได้ใหญ่อะไรปรากฏว่าความกังวลเกิดขึ้นว่าคือเขากลับมากินเนื้อสัตว์แต่เขารู้จักอาจารย์นั่นแต่จะฟังธรรมเขาก็เริ่มกินเขาบอกว่าเขากินเนื้อสัตว์ แล้วมันเป็นเหตุไหมว่าไอ้ตัวเนี่ยมันเข้าไปกระตุ้นทําให้เขาเนี่ยต้องกลับมาเจอปัญหาตัวนี้คือไปเป็นนิ้วอจนที่เขาบอกว่านี่มึงตลกปะเนี่ยการเป็นนิ้วเนี่ยมันเพิ่งเป็นวันนี้เหรอคาถามคนจะเป็นนิ้วมันสะสมมาหลายปีไหมหลายปีกว่ามันจะเป็นนิ้วแล้วมันกว่าจะเป็นลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยมันต้องแล้วแต่การจํานวนสะสมในแต่แต่ละปีที่มันเริ่มเกิดความกังวลแล้วเอะหรือเป็นเพราะว่ามันมีความเชื่อเดิมที่เคยกินเจมาตลอดชีวิตปัจจุบันมากินเนื้อสัตว์ มันก็เลยมีทําให้เทพเทวานี่โรกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทมาตรลัยไปกระตุ้นในตัวนี้หรือเปล่าเลยทําให้เจ็บปวยได้ไข้แบบนี้ถ้าอยู่ต่อหน้าอาจารย์กระถนปี่ปากกันนะจะบอกให้แต่นั่นนอนอยู่โรงพยาบาลเย,ยังมีความเมตตาการุณาอยู่บ้างก็ยังไม่ได้เจอกันเมื่อวานก็เลยอัดคลิปไปสอนไปหน่อยหนึ่งว่าสุดท้ายแล้วมันมีเหตุปัจจัยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเองเลยลอย,ดยปดาจาเหตุและปัจจัยพอเวลาความกังวลมันเกิดอาจารย์ก็เลยกว่าถ้าเราหยุดกินเนื้อสัตว์นะกลับไปกินผักแล้วมีความเชื่อเดิมอาจารย์เชื่ออเเเลยยยว่ย่่าาาโรภไข้จ็บทีปูห เพราะอะไรรู้ไหมมันเป็นพนิกคนเป็นแพนิคนี่ออกปะพอเวลามันเริ่มมีอะไรอ่ะแค่มันเป็นนี่วสองวันอ่ะมันต้องเข้าโรงพยาบาลเลยปวดท้องเพราะอะไรมันกลัวคนเป็นโรคพนิคคือคนกลัวตายคนเป็นโรคซึมเศร้าคือคนอยากตายเพราะฉะเวลามันกลัวตายขึ้นมามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะมือไม้มันสั่นจิตใจมันปรากฏมันกลับมาโรงพยาบาลผ่าตัดเลดกลับมาโรงพยาบาลกลับมาถึงอาการมันกำเริบต้องส่งโรงพยาบาลตอนตีสองไปหาโรงพยาบาลมาบอกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเลยนะปลอดภัยทุกอย่างปกติดีทุกอย่างหมอให้กลับบ้านสุดท้ายต้องกลับบ้านเหมือนเดิมเพราะไม่ได้เป็นอะไรไม่รู้จะไปให้ไปนอนโรงพยาบาลทนาดในเมื่อมันไม่ได้เป็นอะไรจิตมันคิดไปเองเกิดความ,วามกังวลโรคพนิกเนี่ยอย่างคุณหนุ่มกัญชัยจะเคยคุยกับเขาอ่ะเขาบอกว่าเวลาเขาขับรถเนี่ยจู่ๆก็ขับรถไม่ได้ใจมันเต้นแรงมือไม้เนี่ยสั่นไปหมดแล้วก็เหงื่อออกมือมีอาการเวียนหัวนั่นคือโรคพนิกมันเกิดความกลัวเข้าจู่โจมเขาในขณะนั้นในเรื่องใดเรื่องหนึ่งจนมีอาการเนี่ยกำเริบขึ้นมา อาจจะเคยเจอคนเป็นโรคแผนิคหลายคนมือออกมือออกเหงือออกมือออกเท้ากื่นเต้นช่วงโควิดคนเป็นแผนิคเยอะมากเชื่อไหมช่วงโควิดเพราะอะไรมันกลัวตายกลัวเป็นไงมันเห็นคนตายใจไปหมดมันเห็นซ้ําๆทุกวันมันก็เริ่มเกิดความกลัวใจมาระแวงไปหมดห้องมันฉีดทุกอย่างเดี๋ยวฉีดเดี๋ยวฉีดแอลกอฮอล์นะันมันพ่นอยู่นะั่นนะแล้วมันก็เป็นแผนิคเข้าโรงพยาบาลทุกวันตกเย็นปุ๊บอาการมาแล้วช่วงบ่ายมือไม้สั่นทํางานไม่ได้วิ่งเข้าโรงพยาบาลหมอไล่กลับบ้านไม่เป็นอะไรพอเวลาหาหมอหาย จะหมอไม่ได้จ่ายายาเลยนั่งคุยกับหมอหายเฉยเลยกลับมาบ้านปกติดีวันรุ่งขึ้นเจอคนเยอะๆเอาไวแล้วอาการออกเพราะอะไรโควิดเป็นคนเยอะใช่ไหมมันมีความสุ่มเสี่ยงพอเวลาเจอคนเยอะแพนิคขึ้นเพราะอะไรมันคิดอยู่ตลอดเวลาว่าคนนั้นจะเป็นไหมคนนี้จะเป็นไหมเชื้อโรคใครจะกระเด็นหาเราหรือเปล่าเราจะป่วยไข้ตัวนี้นไหมแล้วเราจะตายไหมพอเวลามันคิดเยอะไปไงกลัวตายทีนี้จิตมันมีกําลังไงมันก็ส่งผลทางร่างกายเลยเกิดความกังวลกังวลมีครั้งหนึ่งอาจารย์เคยเป็นแผลแล้วอาจารย์ไปล้างแผล แล้วหมอเนี่ยเขาต้องทําหมดอ่ะคือเอาสัารีชุบเบตาดีแล้วก็ยัดลงไปในแผลเพราะแผลมันเป็นรูใช่ไหมแล้วตอนยัดเนี่ยเจ็บมากเพราะมันยัดลงไปในแผลสดๆอ่ะยัดสํารีอ่ะพก๊อตอ่ะพักก็สชุบยาแล้วก็ยัดลงไปยัดลงไปเอาไอ้แท่งเหล็กคีบเขาก็เลยยัดลงไปยัดลงไปแล้วมันยัดเรามันไม่ได้สนใจแล้วว่าเราเจ็บหรือไม่เจ็บขนาดจะพยายามทําสีหน้าให้มันเห็นนะมันก็ยังยัดไม่สนใจอาจจะก็บอกโอ๊ยก็ยังยัดอยู่ขนาด ไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือการที่เราแสดงปากัากรกิริยาแต่มันพูดกับเราก่อนหน้านี้ว่าไง่าถ้าเจ็บบอกนะคะกูบอกออกแล้วเนี่ยจะให้กูบอกยังไงอีกแค่ร้องโวยนี่ยังไม่เป็นสัญญาเพียงพอว่าเจ็บอีกเหรออะไรเงี้ยก็ยัดต่อไปไม่ได้สนใจนะก็ยัดโรง,ง,งพยาบาลรัฐบาลแห่งหนึ่งเสร็จแล้วปุ๊บมันก็ยัดยางเนี้อันเจะก็แบบโอเคก็ตามนั้นแต่มันก็รักษามันเป็นวิธีการรักษาของเขานะก็คงไม่มีเวลามานั่งใส่ใจเราคนเดียวอะไรเงี้ยเสร็จแล้วเราก็รู้สึกอะไรรู้ไหมในขณะนั้นอาจจะเวียนหัวเวียนหัว จะอาเจียนรู้และความดันต่ําแน่นอนความดันตกก็พอเวลายัดเสร็จตรงนี้ปุ๊บอาจารย์ก็บอกว่าเวียนหัวเขาก็บอกว่าเวียนหัวมา,มากหรอเขาก็เอาแอมโมเนียอะไรมาให้ดมอาจารย์ก็บอกว่าขอน้ําแก้วหนึ่งก็กินน้าเข้าไปสักพักเดียวหายปรับปกติทําแผลเสร็จร้อยแล้วหายเนี่ยมันเป็นอาการแพนิคขึ้นมาเพราะเกิดจากความที่เราไปนั่งแล้วจะนั่งจ้องแผลตัวอย่างเงี้ยนั่งจ้องแล้วมันเจ็บด้วยนั่งดูด้วยอะไรด้วยมันก็เลยกลายเป็นมีอาการเกิดขึ้นมาแต่เราไม่ได้มีความกลัวเลยนะ ในใจเราไม่ได้รู้สึกว่ากลัวแต่มันเกิดขึ้นเสียไปซะวันนี้วันแรกตอนแรกคิดว่าไม่มีอะไรสักพักหนึ่งพรุ่งนี้มาทําใหม่อยากรู้ว่าเป็นเหมือนเดิมไหมนั่งจ้องแผลเหมือนเดิมอาการเดิมเลยเวียนหัวเหมือนเดิมเลยอาจารย์อา,าเจียนเหมือนเดิมสุดท้ายตหลังต้องไปกินน้ําหายเพราะความดันมันตกเวลาไปกินน้ํามันจะดีขึ้นมาได้อย่างเงี้ยอาการแบบนี้เลยมันเป็นอาการกลัวมันเป็นอาการแพนิคจะได้เรื่องอย่างรูปภาพอย่างเงี้ยคนหลายคนพยายามทาตามตามหลักห่วงจุ้ยเพราะอะไรเพราะมันเกิดความกังวล คิดว่าทําตั้งตรงนี้แล้วมันจะไม่ดีเงินทองจะไม่เข้าลูกหลานจะไม่มีความสุขอากงอามา่าบุพการีเนี่ยจะมาทําลายทําอันตรายแก่ครอบครัวถ้าบุพการีเราทําร้ายเรานะเคลี้ยงทิ้งไม่ต้องบูชาลืมอะไรไปหรือเปล่าว่าเขาเป็นพ่อเราเราไม่รู้จักคนเป็นพ่อเป็นแม่ตัวเราเองเลยเหรอคาถามคุณร,รู้จักเขาดีไหมถ้ารู้จักเขาดีเราต้องรู้ว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่เราเขามีความเมตตากรุณามุริตาอุเบกขากับเราขนาดไหน มีความเพียรพยายามในการหาเงินหาทองหาเลี้ยงชีวิตเราได้อย่างดีมาจนเราจเจริญเติบโตได้ขนาดนี้พ่อแม่ที่ไหนจะกลับมาะะทำลายทำลายลูกตัวเองมีแต่ความปรารถนาดีกับลูกอยู่ตลอดเวลาดังนั้นจะตั้งจุดไหนก็ได้เพราะเรามีความเคารพนบนอ่อต่อพ่อแม่ต่อให้ไม่มีรูปเลยก็ตามแต่ถ้าเราระลึกนึกถึงพ่อแม่อยู่เป็นประจำอุทิศบุญกุศลตามการตามเวลาให้กับพ่อแม่อยู่เป็นประจำนั่นขึ้นชื่อว่าเป็นการทำหน้าที่ของความเป็นลูก ทำแล้วแม้แต่ตายก็ยังระลึกนึกถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่อย่างถูกต้องตลอดเวลานี่ให้ทําอย่างนี้พะนั้นลูกจะวางตรงไหนก็ได้ไม่ได้เป็นอะไรเลยมันอยู่ที่จิตต่างหากถ้าเราไปกังวลสุดท้ายแล่วความกังวลมันทําให้เรารู้สึกแล้วเวลาความกังวลมันเกิดบวกกับความเห็นผิดนะมันจะเกิดอะไรขึ้นเวลาย้ายจุดวางลูกเงินไม่เข้าเกิดปัญหาเอาแหละโทษแล้วว่าวางจุดลูกผิดถูกต้องป่ะเพราะมันมีความเชื่อผิดผิดมาฝังในใจ ว่าถ้าวางจุดนี้จะชีวิตไม่ดีพอเวลาเอาไปวางปุ๊บตายแล้วว่าช่วงนี้ปัญหาเกิดก็เลยโทษเลยว่าวางจุดไม่ดีทีนี้ก็เริ่มอะไรเริ่มหาหมอดูเริ่มหาสินแสบมาแก้มาปรับปรับเสร็จแล้วดีขึ้นนี่งานะชีวิตดีขึ้นแล้วโหสินแสบคนนี้สุดยอดสักพักไปไงแย่เหมือนเดิมเวลาแย่โทษสินแสบไหมไม่โทษมันก็วิ่งไปหาสินแสบหาวิธีแก้ใหม่แล้วก็จ่ายเงินไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบเพื่อให้แก่อห่วงช่วยพวกนี้สุดท้ายชีวิตดีขึ้นนะเหมือนเดิมไม่ได้้วะไไรดัังงงนนนจาตหก็ ขอให้เรามีใจละลึกนึกถึงพ่อแม่ตลอดเวลานั่นแหละเป็นการทําหน้าที่ของความเป็นลูกต่อแม่พ่ออย่างสูงสุดแล้วเพราะฉะนั้นทําให้มันถูกต้องวางเจตนาให้มันดีเราจะได้ไม่เกิดความกังวกังวลในการใช้ชีวิตอืมอ่ะ